คำตอบของสมการ3กำลัง x บวก1บวก3ยกกำลัง2ลบ x เท่ากับ x เท่ากับ6รูท3มีค่าเท่าใดก็คือให้หาค่า x อ่ะพูดง่ายๆ ให้หาค่า x อันนี้เป็น expo เห็นเป้า เป็น expo ซึ่ง expo ทำได้หลายแบบใช่ไหม ก็สามารถทำให้เลขฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังเท่ากันก็ได้อันนี้เป็นวิธีแบบมอต้นใช่ป่ะ หรือจะ คิดไม่ออกจริงก็ take log ใช่ไหมแล้วใช้สมบัติ log <laughs> ก็ได้เหมือนกันแต่พี่คิดว่าอันนี้น่าจะคิดแบบวิธีง่ายๆได้นะ ก็คิดอย่างนี้นะฮะ ค่อยๆทำนะ3กำลัง x บวก1ใช่ป่ะ พี่ก็แยกเป็น3กำลัง x คูณกับ3กำลัง1ครับผมโอเคไหม3กำลัง x คูณกับ3กำลัง1แล้วก็บวกด้วย3ยกกำลัง2ลบ x ก็พี่ก็แยกเป็น3กำลัง2คูณกับ3กำลังลบ x ครับผม เท่ากับ6รูท3โอเคไหมบรรทัดแรก คิดแบบ expo นะ บรรทัดแรก เสร็จแล้วพี่ก็พยายามคิดเลขนะฮะมันก็คือ3คูณกับ3กำลัง x ข้างหลังมันก็คือ3กำลัง2ก็คือ9คูณกับเซน1ส่วน3กำลัง x ครับผม เท่ากับ6รูท3เวลาที่เราเห็นสภาพนี้เราพบว่าไอ้ตัวที่มีปัญหาคือ3กำลัง x ใช่ปะ ซึ่งวิธีนี้เราเคยทำกันแล้วรอบนึงเราให้ตัวแปรแทน3กำลัง x เลย ก็คือให้ a เท่ากับ3กำลัง x เลย จำได้ไหมวิธีนี้เราเคยทำมาประมาณรอบ2รอบแล้ว คือให้ตัวแปรแทนตัวที่มีปัญหา นะครับทั้งก้อน เพราะนั้นพี่ก็จะได้ 3a บวกด้วย9ส่วน a อ่ะเนาะใช่ไหม9ส่วน a แล้วก็ลบด้วย6รูท3เท่ากับ0ถูกไหมครับ สภาพนี้ค่อยดูชื่นใจ เห็นไหมสภาพนี้ค่อยดูชื่นใจ ยังไงต่อไปทำยังไงดีครับทำไงต่อดี ทำไปพร้อมๆกันทำไงต่อดี ก็ให้ a
ก็คูณ a
คูณ
มันก็
ตลอด ถูกปะถูกปะ
คูณ a ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราไม่ชอบเศษส่วนถูกไหม
แต่ก็ ถูก นี่
ให้ a คูณตลอดนะฮะ เราก็จะได้ 3a กำลัง2ลบ6รูท 3a บวก9เท่ากับ0ทีนี้คุณคุ้นยัง คุณคุ้นยัง โอเคยัง
อือฮึ
ดึงตัวร่วมหรือว่าเอา3หารตลอด เราก็จะได้ a กำลัง2ลบ2รูท 3a อะไรวะ บวก3เท่ากับ0 <coughs> จบแล้ว แยกตัวประกอบ จริงๆอันนี้เราได้แล้วนะ มองออกไหม มันคือ a ลบรูท3ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ0
อือฮึ
เห็นปะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น a ก็คือ รูท3ถูกไหมครับ แต่ว่า เมื่อกี้ เราให้ a เป็นอะไรฮะ a คือ3ยกกำลัง x เท่ากับรูท3เพราะนั้น x ก็คือเศษ1ส่วน
สอง
2จบเลย โอเค
คิดไว้แหละว่ามันจะต้องมาในรูปเนี้ยแต่ก็คิดไม่ออก คิดว่ามันจะต้องมาแบบสุดท้ายมันต้องเป็นสามกำลัง
<laughs>
x เท่ากับอะไรสักอย่างแล้วก็เปลี่ยน x เป็นค่านั้นแหละ
ใช่ไหม
แต่ไม่ออก
เพราะว่าวิธีนี้เราเคยทำมาหลายครั้งแล้วใช่ป่ะ
มันไม่ ใช่แต่มันไม่ออกเท่านั้นแหละ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเพิ่มณตอนนี้ นอกจากว่า ทำโจทย์แล้วก็จดว่าเราขาดความรู้อะไรแล้วเนี่ยก็ต้องทำโจทย์บ่อยๆด้วยเราจะได้แบบเฮ้ยนี่ไงวิธีนี้เรารู้วิธีคิด แล้วพอเวลาคิดจริงอ่ะก็ต้องทำเวลาให้ได้ใน3นาทีโอเคว่า ทำเวลาให้ได้ใน5นาทีและใน3นาทีใน5นาทีต้องอย่าคิดผิดต้องคิดให้ถูก แค่นั้นเองบวกเลขลบเลขคูณเลขลบคูณลบเป็นบวกบวกคูณลบได้ลบอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
โอเค ทั้งหมดนี้เรียกว่าทักษะนะครับ
อืม
เรียบร้อย